เป็นข่าวที่น่าสนใจ นะซึ่ง เป็นพิเศษเหมือนกันนะ จำคดีตู้ห่าวได้ไหมครับ ตู้ห่าวนะตู้ห่าว วันนี้ ศาล อ่านคำพิพากษานะครับ คดีที่มีการยื่นฟ้อง ตู้ห่าว นะ แล้วก็พวกที่เป็นสัญชาติจีนไทยกัมพูชา แล้วก็นิติบุคคล5แห่งนะครับ จำเลย23คน ข้อหายาเสพติด ฟอกเงิน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ตอนนั้นเป็นคดีโอ้โหแบบใหญ่โตมากเรื่องตู้ห่าว เรื่องตู้ห่าวจะมี ภรรยาที่เป็นตำรวจด้วยนะตอนนี้เขาจะเป็นอดีตภรรยาด้วย นะ วันนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ อ่านคำพิพากษาแล้ว นะครับ เบื้องต้นเนี่ยคงจำมาได้ที่ มีการตรวจผับจินหลิง ที่เกิดเหตุ นะฮะ ตอนนั้นปี65นะฮะเจอว่า ต่างชาติเนี่ยลักลอบเข้าเมืองกว่า100คน เสพยา มีอาวุธปืน ของกลางเพียบ แล้วก็ตอนนั้น มีการสืบสวนสอบสวนก็พบว่ามีการเชื่อมโยงครับ บัญชีของผับจินหลิง ซึ่งมีตู้ห่าว เป็นเจ้าของ แล้วก็เป็นจำเลยคนหนึ่ง เกี่ยวข้องกับบริการในเมืองศรีหนุวิลกัมพูชานะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยก็ คาดว่าจะมีการทำธุรกรรมโอนเงินซื้อขายยาเสพติด นะ วันนี้ ศาลตัดสินว่าอย่างนี้ครับ ไม่พบหลักฐาน ข้อเท็จจริงที่ชี้ชัด ว่ามีการรวมตัวกัน กระทำการเข้าข่าย เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือเป็นอั้งยี่ เพราะว่าพยานหลักฐานมีน้ำหนักน้อยครับ ไม่หนักแน่นเพียงพอ ก็ ยกฟ้อง นะ ส่วนเรื่องฟอกเงิน พยานหลักฐานไม่มีน้ำหนักมั่นคงมากพอที่จะฟังได้ว่า มีการฟอกเงิน นะเอาว่าตอนนี้ตู้ห่าวก็ หลุดฮะจากคดีนี้ไป เป็นคดีที่โด่งดังมากตอนนั้นเป็นคดีใหญ่มากเป็นข่าวอยู่ทั่วโลกก็ว่าได้ นะฮะ คุณชูวิทย์ ที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เงียบไปนานนะหลังจากที่ ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องพวกนี้ แล้วก็ล่าสุดก็ไปรักษา ตัวที่ต่างชาติแล้วก็ กลับมาแล้วกลับมานี่ก็เงียบนะเพราะต้องรักษาตัวด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นการเคลื่อนไหวเท่าไหร่นักเพราะว่า เขาป่วยนะฮะแล้วก็แต่วันนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ซึ่งเป็นคนที่บอกว่าเปิดเผย ธุรกรรมของผับจินหลิงเนี่ยนะครับ ก็ พูดถึง ข้อผิดพลาดของคดีนี้ บอกว่ามีการวางแผนจับกุมที่ผิดพลาดตั้งแต่แรก เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอจนต้องปล่อยผู้ต้องหาไป นะฮะ เก็บหลักฐานไม่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่รถยนต์ ยังเว้นวรรคตามไปเก็บภายหลัง หลักฐานก็เลยสูญหาย โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด ต้องมีหลักฐานที่ครบถ้วน เชื่อมโยง นะฮะแต่ว่า มีการขัดแย้งในการทำงาน เพราะเป็นคดีใหญ่นะครับ มีตำรวจจากหลายหน่วยงาน มีทั้งอัยการมีทั้งปปส.ลงพื้นที่แล้วขัดแย้งกัน ตำรวจบอกค้นไม่ได้ แต่ปปส.บอกว่าค้นได้ นี่เป็นหนึ่งใน ข้อ ผิดพลาดหรือ ช่องโหว่ที่คุณชูวิทย์พูดถึงว่าทำให้คดีนี้หลุดนะครับ มีการปล่อยรถของกลางนะแล้วก็ผู้ต้องหา รายสำคัญหายไป ก็เลยขาดการเชื่อมโยง และมีผู้เกี่ยวข้อง ที่เป็นตำรวจในการปกปิดช่วยเหลือ ซึ่งแน่นอนเราอยากรู้ชื่อ คุณชูวิทย์บอกไม่ขอเอ่ยนาม ทำให้คดีตกหล่น สาระสำคัญออกไปจากสำนวน แถมมีการตัดต่อกล้องวงจรปิดครับ เป็นหลักฐานสำคัญ เซิร์ฟเวอร์ก็หาย มีก็ไม่ครบ แถมถูกตัดต่อ นี่ครับคนที่มาแฉมาเปิดเผยพูดถึงข้อผิดพลาดที่ทำให้คดี ถูกยกฟ้อง หรือตัดสินว่าไม่ผิด คุณชูวิทย์บอกว่านี่เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า เมื่อต้นน้ำของความยุติธรรมบิดเบี้ยว ย่อมส่งผลไปถึงปลายน้ำ อิทธิพลของจีนเทา ยังมีอีกเยอะมีอีกมาก และก็พร้อมที่จะขยายตัว และว่าถ้าหากกระบวนการยุติธรรมไม่แข็งแกร่งเพียงพอ อย่างน้อยคำว่าจีนเทา ก็ได้ถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ต้องยอมรับว่าเป็นบุคคลที่ออกมาเปิดเผย เรื่องของจีนเทาเรื่องของตู่ห่าวผับจิ้งหลิงแล้วก็เรื่องของหลายเรื่องที่โยงถึง คนในเครื่องแบบที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดธุรกิจดำธุรกิจผิดกฎหมาย ทั้งรู้เห็นทั้งแกล้งไม่เห็น ทั้งเป็นตัวการทั้งสนับสนุน แล้วก็เปิดชื่อหลายคนที่บางคนนี่ ตอนนี้ก็ต้อง หลบหนีอยู่ต่างประเทศนะฮะนี่คือคดีที่จบลงแบบ ไม่รู้สิ ท่านจะคิดยังไงนะ หลักฐานไม่เพียงพอน้ำหนักไม่เพียงพอเนี่ยข้อผิดพลาดที่คุณชูวิทย์ยกไว้ก็มีหลายเรื่อง นะ แล้วก็สำคัญก็คือมีเรื่องความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานและเชื่อว่ามีผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่บางส่วนที่เกี่ยวข้องด้วย ก็ จบเห่ไหมนะฮะกับเรื่องนี้โอเคแต่ก็ยังมีผู้ถามบางคน ก็มีความผิดไปนะฮะแต่สำหรับ ตู่ห่าวก็ถือว่า จบอย่างที่เห็นสำหรับเรื่องของ คดีนี้ นะครับเรื่องของตู่ห่าวนะฮะ